สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
อ่าผมตีนิสสันทีเคฟนะครับ
ค่ะ ต้นค่ะ นิสสัน ที เค เอฟ ค่ะ
มอนครับนิสสันทีเคครับผม
ครับก็วันนี้เราสามคนนะครับอ่าจะมาแนะนำอะไรกับลูกค้าบ้าง
เกี่ยวกับ
ก็อย่างนี้ค่ะ วันนี้จะมา
ต้องให้พี่ต้นเลย
อา บอกว่าเจ้า Almera สองศูนย์สองสาม ตัวนี้ซึ่งเป็นรุ่น วี แอล ตัวท็อปเนี่ยนะคะ กับราคาที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้มันจะมีออปชันอะไรบ้างที่เพิ่มขึ้นมาถึง สิบแปด รายการ แล้วก็อยากให้คุณลูกค้ารู้ว่ามันคุ้มค่ากับที่ได้ไปไหม นะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาอธิบายให้ฟังว่า สิบแปด รายการเนี่ยมีอะไรบ้าง และแต่ละรายการใช้งานยังไงบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะพี่ต้นเข้าเรื่องเลยนะ ข้อแรกคือจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ อันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่มอน
อ่าก็คืออ่าโดยประมาณนะครับโดยสังสังเกตเบื้องต้นนะครับก็คือไฟหน้าเนี่ยยามค่ำคืนเนี่ย
ค่ะ
อ่าจะมีระบบปิดเปิด
ค่ะ
ให้เลยในตัวนะครับเป็นอัตโนมัตินะครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาวิ่งในระยะไฟสูงนะครับเวลาที่ ไม่มีรถสวนนะครับเอาง่ายๆเลยแบบไม่มีรถสวนเนี่ยไฟไฟสูงจะเปิดให้เราเห็นเส้นทางได้ได้สว่างวิสัยทัศน์ได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเวลามีรถสวนขึ้นมาปุ๊บ ไฟตัวเนี้ยจะกลับมาเป็นที่ไฟต่ำเหมือนเดิม
อืมนะคะ
นะครับผมตัวนี้เป็นตัวอัตโนมัติเลยนะครับผม
อืม ค่ะ ถึงจะถึงได้เรียกว่าเป็นอัตโนมัติใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ต่อมา ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี
ครับผมก็จะเป็นแบบ
อ่า
ตัวนี้เลยครับก็จะใช้ในใช้ในการส่องสว่างช่วงยามค่ำคืนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับช่วยให้สว่างมากกว่าที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าตัวแบบธรรมดานะครับ แอล อีดี
ค่ะ
จะสว่างกว่า นั่นเอง
ค่ะ คมกว่าชัดกว่าประมาณนั้นใช่ไหม
นะครับผม ใช่และช่วยส่งพื้นด้านล่างที่ที่จากมืดให้มันเห็นอย่างเนินเราขึ้นเนินเนี่ยสามารถกับอ่าตัวเนี้ยเราจะช่วยได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ ต่อมาก็คืออันที่อันที่สามเลย อันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของเราอันหนึ่งก็คืออุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย
ก็คือโทรศัพท์
อ่า
ตอนนี้ของเรามีโทรศัพท์สามารถที่จะแต่ต้องขอเน้นก่อนนะครับเป็นโทรศัพท์ที่รองรับนะครับเช่นส่วนมากจะมี
ค่ะ
iPhone Android ก็มี นะครับแต่ต้องรองรับก็คือ
ค่ะ
ใช้เหมือน wireless charge เลยนะครับวางปุ๊บชาร์จปั๊บ
อ่าค่ะ ไม่ต้องมีสาย
นะครับไม่ต้องใช้เสียบ ยู เอส บี หรือว่า
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องพึ่งพาสายให้วุ่นวายแล้วครับ
อ่า ค่ะ อันนี้ความคุ้มค่าอีกอย่างหนึ่งนะคะของ
ของนิสสันเราครับผม
นิสสันใช่ค่ะ อันที่สี่ก็คือเป็นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์จากกุญแจรีโมท
อ่ากุญแจรีโมทตัวนี้เดี๋ยวผมอ่าเบื้องต้นก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะให้อ่า
อ่า อันนี้
ทางผู้จัดการผมเนี่ยแนะนำเรื่องการใช้ของตัวรีโมทนะครับเบื้องต้นเนี่ยนิสสันเนี่ยเปลี่ยนระบบมาใช้อ่าเป็นกุญแจรีโมทเป็นคีย์รีโมทที่ใช้สตาร์ทได้นะครับโดยจะมี
พี่ตี ค่ะ ค่ะ
สามช่องทางเลยจะมีสตาร์ทที่ตัวรถนะครับเบื้องต้นก็คือมีตัวปุ่มสตาร์ทให้อยู่แล้วสองสตาร์ทที่รีโมท
ค่ะ ค่ะ
กดรถนะครับสาม ก็สามารถเข้าไปในแอปเพื่อสตาร์ทได้แต่ตัวรายย่อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทางพี่ตีของผมเนี่ยแนะนำเพิ่มเติมนะครับ
อ่าให้ให้ น่า ค่ะ
เดี๋ยวไปรายการที่
อ่าให้อธิบายเพิ่มเติมเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะได้ไม่ข้ามใช่ค่ะ
อ่าจะอธิบายเลยเพิ่มเติมเลยก็ได้ครับ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ลูกค้าที่ซื้อรถรุ่น V และ วี แอล เนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็จะมี โหมดของ Nissan Connect นะครับ ก็ต้องโหลดแอปเข้าไปนะครับ โหลดแอปเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำการผูกกับเลขตัวถังรถยนต์นะครับของรุ่นนั้นๆนะครับ ที่ลูกค้าเป็นเจ้าของรถนะครับ แล้วก็เราก็โหลดเสร็จปุ๊บ จะมีหน้าจอนะครับให้กับ ขึ้นที่แอปของคุณลูกค้านะครับก็
อืมอืม
หน้าจอตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งงานได้นะครับ เราสามารถดูสถานะได้นะครับว่ารถ คันนั้นนะครับยังมีน้ำมัน รองรับที่วิ่งไปแล้วเหลืออีกกี่กิโลนะครับ แล้วก็บอกสถานะ
ค่ะ
ในการปัญหานะครับ แล้วก็การเฝ้าระวัง ของรถต่างๆนะครับ แล้วก็ประวัติการขับขี่รถยนต์นะครับก็สามารถเลือก
ค่ะ
เปิดปิดผ่านแอปมือถือได้หรือรีโมทตัวรีโมทได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ยังสามารถเปิดไฟนะครับผ่านแอปได้ เปิดแตรนะครับ เสียงแตรค้นหารถ ว่ารถของท่านจอดอยู่ที่ไหนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สามารถสตาร์ทรถ ผ่าน มือถือได้